ชุดราตรีอมส้มสวยๆนะ ใครว่าชุดยาวจัดเต็มแบบนี้นะคะ จะใส่กับงานพิธีเช้าไม่ได้นะคะ คุณแม่ๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ชุดนี้นะคะสามารถที่จะใส่นะคะ เป็นพิธีเช้านะคะ ยันไปงานเลี้ยงฉลองได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลืองงบด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ดีไซน์สวยมากๆนะคะ แล้วก็เรียบโก้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีเมื่อกี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นงานเลี้ยงฉลองนะคะ เราก็คือยืนบนเวทีนะคะ ลวดลายเขาต้องบอกเลยค่ะว่าสวยงามมากๆนะสำหรับเซตนี้นะคะ เป็นคอวีนะ งานปักเขาก็จะเล่นลวดลายลายเส้นนะทำให้คุณแม่เนี่ยดูเพรียวดูสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นแขนกระบอกนะคะ คุณแม่ท่านไหนที่ชอบความเรียบหรูนะคะ ก็ต้องมาจัดดีไซน์ประมาณนี้นะคะ แขนประมาณ 4 ส่วนนะคะ ก็ไม่ดูเยอะจนเกินไปนะคะ เป็นดีไซน์คอวีนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมีถึงไซส์เอวประมาณ 40 เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไซส์ใหญ่นะไม่ต้องกลัวใส่คอวีนะ จะดูสง่าดูไม่ตันนะคะ แล้วก็ดูเพรียวดูสูงแน่นอนนะคะ ดีไซน์สวยนะคะ กระโปรงก็ทรงสวยนะคะ ลวดลายสวยงามแน่นอน confirm นะคะ คุณแม่อย่าลืมนัดหมายเข้ามาลองแบบลองไซส์นะคะ แล้วพบกันค่ะ